ประเทศไทยใจเศร้าน้ำพ่อหลวงของเฮาน้ำตาย้อยน้ำไหลดัง ประชาชนพากันถูกพากันอังน้ำตาไหลอาบหน้าพระองค์เจ้าเพิ่นจากไป บ่มีแนวสิซอยใด ให้กราบเท้าขึ้นมา มีแต่โศกาทุกข์แม่นบ่มีแนวเอา คิดเห็นเด้คิดเห็นคำพ่อหลวงเว้าเศรษฐกิจพอเพียงให้เลี้ยงปลาปลูกพริกถั่ว การใส่ใจระวังตัวความขยันอย่าเกียจคร้านพระองค์เจ้าเพิ่นบอกสอน น้ำพระทัยบ่ให้เดือดร้อนบ่ให้เดือดร้อนสร้างเขื่อนใหญ่ไว้หลายดวง ปวงประชาชนเราได้อยู่เย็นทุกวันนี้ มีน้ำคลองระบายให้ไหลลงไปตามก้นเขื่อน ประชาชนน้ำตาไหลเลือนเลือนเอ็น้อยพอเพิ่นสร้างไว้พระคุณล้นมากมาย พอได้ยินข่าวว่า พอได้ยินข่าวให้พระเพิ่นจากพวกเข้าไป ประชาชนชาวไทยหลดไว้ใจจะหลงเซ่อ ศิลปินหมอลำป้ากันเฮวใน เสียใจน้ำตาลัง สมเด็จพ่อขึ้นสวรรค์สันฟ้า ไปไปนาจงเจริญ กราบทูลเกล้า
สาธุ